สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ เครื่องชั่งดิจิตอลนะคะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ เครื่องสีขาวรุ่น SF-400 นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ด้านในกล่องก่อนนะคะ ด้านในกล่องลูกค้าเปิดออกมานะคะ จะมีเครื่องชั่งนะคะ แพ็คอย่างดีนะคะ แล้วก็มีใบรับประกันสินค้าอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็จะมีฐานนะคะ พร้อมใช้งานสองก้อนมาให้ด้วยนะคะ ค่ะ เราก็ไปดูวิธีการใช้งานได้เลยค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็จะมาแนะนำตัวอุปกรณ์ก่อน ตัวปุ่มก่อนนะคะสำหรับทำงาน ปุ่มแรกนะคะ จะเป็นปุ่มเปิดและปิดนะคะ ค่ะ เราก็เปิดการใช้งานนะคะ หน้าจอทางด้านซ้ายนะคะ จะมีแจ้งนะคะ เกี่ยวกับ จะมีลูกศรชี้ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น on นะคะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นกรัม แต่ถ้าลูกค้าที่ใช้สำหรับช่างเบเกอรี่นะคะ ก็เราต้องเปลี่ยนกรัม เปลี่ยนเป็นกรัม โดยใช้ปุ่มที่สองตัวนี้ค่ะ จะเป็นการเปลี่ยนโหมด เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นแบบกรัม อันนี้จะเป็นแบบ on นะคะ ค่ะ แล้วก็ปุ่มเนี้ยค่ะ ปุ่มที่สามจะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับเซต เวลาที่เราวางตัวภาชนะสำหรับชั่งตวง ทางผู้เรียนเบเกอรี่จะทราบดีกันนะว่าเราจะไม่นับตัวตัวอุปกรณ์ตวง อันนี้เราเราจะลองทดลองตวงน้ำนะคะ อันนี้เราก็วาง ระวางค่ะสองออนนะคะ ลูกค้าจะเห็นว่าน้ำหนักของภาชนะมันจะอยู่ที่สองออน ให้เรากดเซตเพื่อให้เครื่องไม่นับนะคะ ตัวภาชนะที่เราใช้ชั่งนะคะค่ะ พอเซตปุ๊บมันจะเป็นศูนย์ และเวลาที่เราใส่น้ำอ่ะเดี๋ยวลองใส่ดูอ่ะเดี๋ยวลองใส่อยู่ที่แปดออนก็ได้ค่ะค่ะอ่าตรงนะคะ ในตัวภาชนะตรงนี้ก็จะอยู่ที่แปดออนพอดี เครื่องชั่งก็จะแจ้งว่าแปดออนค่ะ ราคาย่อมเยานะคะ ราคาถูก มีติดบ้านไว้ไม่เสียหายนะคะ สามารถชั่งขนมนะคะ ชั่งน้ำ หรือชั่งแป้งเป็นกรัม สามารถชั่งได้หมดค่ะขอบคุณค่ะ